สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับและก็พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวทุกท่านนะครับผมคลิปนี้มาพบกับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับเป็นสูตรเม็ดเดียวนะครับวิ่งรูดนะครับงวดประจำวันที่ 15 นะครับ เดือน 11 2566 นะครับผม ก่อนไปรับชมแนวทางขอฝากคำเตือนทุกครั้งแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบตัวเลขนะครับแล้วค่อยตามนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามานะครับพี่ท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผม สำหรับแนวทางของเราในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆก็ มาสายรูดนะครับเนาะเกือบหลุดนะครับยังดีที่ยังมาสายรูดนะครับสายเจาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยในงวดที่แล้ว ผลที่ออกงวดที่แล้วนะครับ106254นะครับ10เลขล่างชุด6ตัวนะครับ62เลขล่างชุด4ตัว3ตัว254นะครับ ของเรานะครับพี่ๆ54ไม่มีนะครับพี่ๆเนาะผมให้วิ่งรูดเม็ดเดียวที่4นะครับใครเอา4ไปวิ่งไปรูดนะครับผมเข้าไปที่54นะครับ ในงวดที่แล้วเนาะ ยังดีที่มาสายรูดนะครับพี่ๆดีไม่หลุดนะครับในงวดที่แล้วเนาะ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับ วันนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับพี่ๆ วันนี้นะครับผม สูตรเม็ดเดียววิ่งลูดนะครับผมให้ไปที่ วิ่งลูดผมให้ไปที่เลข3นะครับพี่ๆ งวดนี้ให้ไปที่เลข3นะครับ วิ่งลูดที่3 30 36 35 32 39นะครับนี่เลย วิ่งรูดที่3นะครับ5คู่นะครับเจาะให้ ตัวเน้นนะครับพี่ๆตัวเน้นให้ไปที่30 32 35นะครับผม30นะครับ30 35 32นะครับพี่ๆ ส่วนนะครับเลข 3 ตัว 3 ตัวในหลักร้อยผมให้ไปที่เลข 2 นะครับ 230 235 นะครับ นี่เลย จะประมาณนี้นะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียววิ่งรูดนะครับพี่ๆ เม็ดเดียววิ่งรูดที่ 3 นะครับ ตัวเจาะ 30 32 35 นะครับ ในงวดนี้ขอให้มาเฮงๆ ปังๆ เด้งบนเด้งล่างนะครับผมเนาะ นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีนัดกันที่แนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดที่แล้ว เอ้ย ในงวดละพรุ่งนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวจบคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจบคลิปนี้ผมก็จะคิดคำนวณเลขสูตรคำนวณของรัฐบาลไทยนะครับ แต่ว่าแนวทางเลขธูปนะผมลงไว้แล้วนะครับเนาะ ตอนเช้าเนาะ ท่านใดยังไม่ไปย้อนรับชมก็ไปย้อนรับชมดูได้นะครับ สำหรับแนวทางเลขธูปนะครับ ในงวดที่แล้วก็จุดได้ 51 515 นะครับผมเนาะ งวดนี้ก็ลองไปติดตามรับชมนะครับ ชื่นชอบค่อยตามนะครับ ส่วนแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผม กราบสวัสดีครับ